ครั้งแรกที่มือต้อยบวมแล้วก็กำไม่สนิททั้งสองข้างอะค่ะ แล้วก็ไปพบคุณหมอ คุณหมอไม่ได้วินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรคหนังแข็งนะคะ คุณหมอวินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรค เอ็ม ซี ที ดี นะคะ แต่คุณหมอก็ขอเจาะเลือดตรวจเพิ่มค่ะ หลังจากนั้นสองสัปดาห์ คุณหมอก็นัดไปฟังผล แล้วก็บอกว่า ผลตรวจ Anti เอส ซี แอล เจ็ดสิบ ของคุณเป็นบวก คุณป่วยเป็นโรคหนังแข็ง ตอนนั้นต้อยก็ยังงงๆค่ะ ยังไม่ได้ตกใจกับคำว่าโรคหนังแข็ง เพราะว่าไม่รู้จักโรคนี้มาก่อนนะคะ ถึงแม้จะเคยเป็นพยาบาลมาก่อน แต่ตอนทำงานเป็นพยาบาล เอ่อ ต้อยอยู่แผนกศัลยกรรม ดูแลคนป่วยก่อนและหลังผ่าตัด เราไม่ได้อยู่ด้านอายุรกรรม ก็เลยไม่เคยสัมผัสหรือว่าดูแลคนป่วยโรคหนังแข็งมาก่อนเลย แล้วก็หลักสูตรที่เราเรียนสมัยก่อน เอ่อ อาจารย์ก็ไม่ได้สอนเรื่องโรคหนังแข็ง ซึ่งเป็นโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองประเภทหนึ่ง เอ่อ ตัวคุณหมอเองนะคะ ก็บอกกับเราว่าอย่าไปค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเยอะ เดี๋ยวจิตตก เดินออกมาจากห้องตรวจ ต้อยก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ เข้า Google search ดูว่า เอ่อ โรคหนังแข็งเนี่ย scleroderma มันคือโรคอะไร แล้วเราก็ดูดูดูข้อมูลนะคะ ดูจนแบบน้ำตาไหลค่ะ ดูแล้วแบบว่า เราไม่คิดว่ามันจะเป็นโรคที่ร้ายแรง ยังไม่มี ทางรักษาให้หายขาดได้ มีแค่ยาประคองบรรเทาอาการ แล้วเราก็ไปเห็นข้อมูลคนป่วยที่แบบมีสภาพผอมดำ เอ่อ แบบนี้ค่ะ เออ อ่า ภาพนี้ไม่ใช่ภาพคนจริงนะคะ เป็นภาพที่ใช้ เอ ไอ ทำนะคะ เราเห็นคนป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการผอมแห้งดำ แล้วก็มีด่างขาวทั่วทั้งตัว แล้วก็ เอ่อ ตำราแพทย์ก็เขียนว่าคนป่วยส่วนใหญ่จะอายุสั้น อาจจะมีอายุอยู่เพียง สามถึงห้า ปีนับตั้งแต่เริ่มการรักษา มันก็ทำให้เราจิตตกอะค่ะ จิตตก ร้องไห้ ขับรถ วันนั้นไปหาหมอคนเดียว ขับรถไปเอง ตอนขับรถ กลับบ้านเนี่ย ร้องไห้ตลอด แล้วกลับมาถึงบ้าน เจอหน้าลูก นะลูก ลูกชายต้อยอายุประมาณสักสองขวบ อืม เจอหน้าลูกเราก็แบบกอดลูกร้องไห้ เราก็รู้สึกว่าเราหมดหวังอะค่ะ เรามืดไปแปดด้านเลย ฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวต้อยจะมาเล่าต่อในครั้งถัดไป